เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปดีๆให้ท่านได้รับชม ช่วยกดติดตามหรือ Subscribe กดถูกใจ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยขอบคุณครับ สวนสัตว์เชียงใหม่มอบขันโตกอาหารให้ช้าง ในกิจกรรมวันช้างไทยประจำปี 2568 ณ ส่วนจัดแสดงช้างเอเชีย เมื่อวันนี้เองครับวันที่ 13 มีนาคม 2568 นายวุฒิชัยม่วงมัน ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ได้มอบหมายให้นายพิชิต ชิดมิน ผู้ช่วยผู้อำนวยการเป็นผู้แทนร่วมกิจกรรมวันช้างไทย ณ บริเวณส่วนจัดแสดงช้างเอเชีย โดยมีการจัดนิทรรศการให้ความรู้เกี่ยวกับช้าง เพื่อสร้างความตระหนักถึงความสำคัญในการอนุรักษ์ช้างไทย ซึ่งเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองที่อยู่คู่กับเมืองไทยมาอย่างยาวนาน กิจกรรมสำคัญภายในงานประกอบด้วยขบวนแห่ขันโตกอาหารช้าง เริ่มตั้งขบวนที่บริเวณวัดกู่ดินขาว โดยมีคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สวนสัตว์เชียงใหม่ ถือขันโตกอาหารช้าง กล้วยอ้อย และป้ายอนุรักษ์ช้างไทย เคลื่อนขบวนมายังส่วนจัดแสดงช้างเอเชีย เพื่อมอบให้กับช้างเอเชียเพศเมีย2เชือกของสวนสัตว์เชียงใหม่ได้แก่ พังชัยโย และพังแสนดาว โดยนายพิชิต ชิดมิน เป็นผู้สั่นระฆังส่งสัญญาณและมอบอาหารให้ช้างในส่วนจัดแสดง นอกจากนี้ยังมีขันโตกอาหารสัตว์ขนาดใหญ่ภายในส่วนจัดแสดง ซึ่งประกอบไปด้วยกล้วยข้าวโพดแครอทฟักทองและหญ้า เพื่อให้ช้างได้ทานอาหารที่หลากหลาย และภายในงานยังมีกิจกรรมเสริมสร้างความรู้และความสนุกสนานให้แก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมอาทิการตอบคำถาม รับรางวัลบัตรอนุญาตพิเศษเข้าชมสวนสัตว์
นี่สิ่งที่ป้อนท่านป้อนไปก็จะเป็นอ้อยนะคะ นี่นะคะ ตามด้วยท่านผู้ช่วยสุวรักษ์นะคะ ได้ป้อนแอปเปิ้ลให้กับน้อง วันนี้เราเตรียมชัยโยนะคะ ไปรับบุฟเฟ่ด้านหลังแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตอยู่ตรงนี้ก่อนสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราจะถ่ายภาพร่วมกันนะคะ
ครับสวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ แล้วก็พี่น้องประชาชน นักท่องเที่ยวนะครับที่อยู่ทางบ้านนะครับ ก็ทางสวนสัตว์เชียงใหม่วันนี้ก็เป็นวันที่ 13 มีนาคม 2538 นะ68ขอโทษครับ68นะครับก็เป็นวันช้างไทยนะครับสวนสัตว์เชียงใหม่เนี่ยเราก็มีภารกิจหลักเลยก็คือการวิจัยการอนุรักษ์นะครับแล้วเกี่ยวกับวันช้างไทยเนี่ยมันก็เป็นภารกิจหนึ่งที่เราเป็นการอนุรักษ์สัตว์นะครับแล้วเราก็มีการจัดกิจกรรมขึ้นเพื่ออนุรักษ์เรื่องของช้างหรือสัตว์ต่างๆที่อยู่ในสวนสัตว์เชียงใหม่ไม่ให้สูญพันธุ์นะฮะเราจะมีการเพาะขยายพันธุ์ทำการวิจัยต่างๆนะครับวันนี้ก็เป็นวันช้างไทยที่หลายๆที่ก็คงจะจัดที่มีช้างนะครับสวนสัตว์เชียงใหม่ก็เช่นกันเขาจะทำการจัดกิจกรรมวันช้างไทยในทุกปีนะครับภายในกิจกรรมของเรานะครับก็จะมีการ วาดภาพระบายสีนะฮะจะมีกิจกรรม DIY นะครับจะมีกิจกรรม ถามตอบปัญหาต่างๆเกี่ยวกับสัตว์เกี่ยวกับช้างนะครับแล้วก็ชิงรางวัล บัตรเข้าสวนสัตว์นะครับเข้าชมสวนสัตว์นะครับก็ ขอเชิญชวน นักท่องเที่ยวนะครับพี่น้องประชาชนทุกท่าน มาเที่ยวชมกิจกรรมของเราที่สวนสัตว์เชียงใหม่ได้นะครับ วันนี้ถึงวัน อาทิตย์นะครับ3 วันนะครับก็เชิญชวนทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ค่ะขอขอบพระคุณท่านผู้ช่วยผู้ในการค่ะขอเสียงปรบมือหน่อยนะคะ
ก็จะกี่วันหมอ
เดี๋ยวขออนุญาตเก็บภาพร่วมกันสักเล็กน้อยนะคะ
ยอก3 วันแล้ว
เพื่อเป็นการ สร้างความตระหนักนะคะในการอนุรักษ์ช้างไทยที่บูธกิจกรรมอายุ 26 ปีนะคะส่วนแสนดาว 16 ปีนะคะ ที่น้องๆกำลังป้อนอยู่ก็จะเป็น พังแสนดาวนะคะ หลังจาก หนึ่งสองสาม ไปขอสักนิดนึงโอเคเพื่อความสวยงาม ตระหนักนะคะแล้วก็รู้บทบาทหน้าที่ของช้างนะคะว่ามีความสำคัญในระบบนิเวศบ้านเรายังไง ก็ขอขอบพระคุณนะคะท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน
หลังจากนั้นข่าว9ล้านวิวก็ไปที่คณะแพทยศาสตร์มช.ไปรายงานเรื่องฟันต้อหินโลกครับวนัสนันเชียงใหม่จำหน่ายของที่ระลึกของฝากหลากหลายชนิด ตั้งอยู่3แยกเชียงใหม่แม่โจ้วงแหวนรอบแรก โทร 053-240-829 หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านแห่งคุณภาพบริหารงานโดย ป้าแดงหรือคุณจันฉายใจสัน ราคาไม่แพง มีมากกว่า 30 โครงการ